ลองจินตนาการถึงเหตุการณ์ในภาพยนตร์คลาสสิกอย่าง Groundhog Day หรือ Edge of Tomorrow ที่ตัวเอกต้องติดอยู่ในช่วงเวลาเดิมๆ ตื่นมาพร้อมกับนาฬิกาปลุกที่ดังเป็นเพลงเดิมๆ ทำกิจกรรมเดิมๆ และพบว่าไม่มีวันพรุ่งนี้อยู่จริง นี่คือแนวคิดของทฤษฎีลูปเวลา ที่ไม่ได้เป็นแค่โครงเรื่องในภาพยนตร์ไซไฟ แต่เป็นแนวคิดที่นักฟิสิกส์ทฤษฎีบางส่วนกำลังสำรวจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริบทของการเดินทางข้ามเวลาครับ ลูปเวลาเกิดขึ้นได้อย่างไรในทางทฤษฎี มันเกิดขึ้นจากความพยายามของธรรมชาติในการแก้ไขความขัดแย้งเชิงเวลา หรือเป็นเพียงความผิดพลาดของระบบอวกาศเวลาที่ถูกบิดเบือน วันนี้เราจะมาเจาะลึกว่าลูปเวลามีความเป็นไปได้ทางฟิสิกส์อย่างไร และมันจะนำไปสู่ความขัดแย้งเชิงตรรกะที่น่าขนุกขนาดไหนครับ ใช่ครับ การถูกกักขังอยู่ในช่วงเวลาเดียวอย่างไม่มีที่สิ้นสุด คำถามที่ต้องตอบก็คือ ทำไม วงจรเวลาถึงถูกมองว่าเป็นผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ในจักรวาลของเรา และมันมีความเกี่ยวข้องกับกฎของไอน์สไตน์อย่างไร ยินดีต้อนรับสู่ Why Theory Studio ครับ ช่องที่จะพาคุณไปเจาะลึกทุกทฤษฎีความรู้รอบตัว ตั้งแต่จักรวาลไปจนถึงกลไกในสมอง ในสไตล์การเล่าเรื่องที่กระชับและเข้าใจง่ายที่สุด แนวคิดเรื่องลูปเวลานั้นฝังรากลึกอยู่ในทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการเดินทางข้ามเวลา 1. เส้นทางเวลาปิด Closed Timeline Curves CTCs ในทางทฤษฎี ถ้าผืนผ้าอวกาศเวลา Space Time ถูกบิดงออย่างรุนแรง จนเกิดรูหนอน หรือใกล้กับวัตถุมวลมหาศาลที่หมุนอย่างรวดเร็ว เช่น หลุมดำบางประเภท มันจะสามารถสร้างเส้นทางที่เรียกว่า CTCs ได้ เส้นทางนี้คือเส้นทางที่คุณสามารถเดินออกจากจุดหนึ่ง แล้วสุดท้ายจะกลับมายังจุดเดิมในอวกาศและเวลาที่คุณเริ่มต้น 2. ลูปเวลาในทางทฤษฎี ลูปเวลาในบริบททางทฤษฎี จึงไม่ใช่การที่เหตุการณ์ทั้งหมดซ้ำรอยเดิม แต่เป็นการที่นักเดินทางข้ามเวลาสามารถกลับไปยังจุดเริ่มต้นของตัวเองได้ทำให้เกิดวงจร ลูปที่วนซ้ำในผืนผ้าอวกาศเวลา 3. ความพยายามในการจำลอง นักฟิสิกส์ได้ทำการจำลองสภาพแวดล้อมที่สามารถสร้าง CTCs ได้ เช่น การหมุนของทรงกระบอกขนาดยาวและหนาแน่น ตามแนวคิดของนักฟิสิกส์ชื่อวิลเลม แจคอบ วานสต็อกเคิมและเคิร์ต เกอเดล ซึ่งทั้งหมดชี้ให้เห็นว่าวงจรเวลาไม่ใช่สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ทางคณิตศาสตร์ การมีอยู่ของลูปเวลาในทางทฤษฎีนำไปสู่ข้อถกเถียงและแนวคิดที่สำคัญสองอย่าง คือ ความเป็นไปได้และข้อจำกัด ประเด็นที่ 1 ความขัดแย้งเชิงเวลาที่กำหนดเอง Novikov Self-Consistency Principle นักฟิสิกส์อีโกโนวิคอฟเสนอว่า หากลูปเวลาเกิดขึ้นได้ เหตุการณ์ทั้งหมดในลูปจะต้องสอดคล้อง self-consistent กันเองอย่างสมบูรณ์ กล่าวคือ หากคุณย้อนเวลากลับไป คุณจะไม่สามารถทำอะไรที่ก่อให้เกิดปฏิทรรศน์ได้เลย เช่น ปฏิทรรศน์ปู่ ทุกการกระทำของคุณจะถูกกำหนดไว้แล้ว เพื่อให้ผลลัพธ์ไม่เปลี่ยนแปลง ซึ่งทำให้การเดินทางข้ามเวลาเป็นเรื่องที่น่าเบื่อ เพราะคุณไม่สามารถแก้ไขอดีตได้จริง ประเด็นที่ 2 กลไกการเกิดซ้ำ The Iterative Loop Scenario ในบริบทของภาพยนตร์ ลูปเวลาหมายถึงการที่จิตสำนึกของบุคคลหนึ่ง ถูกส่งกลับไปจุดเริ่มต้นของช่วงเวลาเดิมซ้ำๆ ซึ่งในทางทฤษฎีฟิสิกส์นี่อาจถูกมองว่าเป็นการที่ข้อมูล information ถูกย้ายกลับไปสู่สภาวะเริ่มต้น ขณะที่กฎของฟิสิกส์ เช่น กฎของไอน์สไตน์ยังคงอนุญาตให้เกิดการย้อนกลับของเวลาในบางสภาวะที่รุนแรงได้ ประเด็นที่ 3 ข้อจำกัดของฟิสิกส์ควอนตัม Quantum Limitation นักฟิสิกส์บางคนเชื่อว่ากฎของกลศาสตร์ควอนตัมจะทำหน้าที่เป็นกลไกป้องกันการเกิดลูปเวลาที่ขัดแย้ง เช่น ทำให้การเดินทางข้ามเวลาที่นำไปสู่ปฏิทรรศน์มีโอกาสเกิดขึ้นเป็นศูนย์ ซึ่งนี่คือแนวคิดที่เรียกว่า การปกป้องการไหลของเวลา Chronology Protection Conjecture ที่ถูกเสนอโดยสตีเฟน ฮอว์กิง ประเด็นที่ 4 การสูญเสีย Entropy Entropy Loss การกลับเข้าสู่ลูปเวลาในบริบทของภาพยนตร์ หมายถึงการที่ทุกสิ่งกลับสู่สภาวะเริ่มต้น ซึ่งขัดแย้งกับกฎข้อที่ 2 ของอุณหพลศาสตร์ Second Law of Thermodynamics ที่ระบุว่า Entropy ความไม่เป็นระเบียบจะต้องเพิ่มขึ้นเท่านั้น หากลูปเวลาเป็นจริง มันหมายความว่า ณจุดเริ่มต้นของลูป จักรวาลต้องลดเอนโทรปีลงอย่างกระทันหัน ซึ่งเป็นสิ่งที่ผิดปกติอย่างยิ่งในฟิสิกส์ ลูปเวลาแม้จะเป็นแนวคิดทางทฤษฎี แต่ก็ช่วยให้นักฟิสิกส์เข้าใจถึงขีดจำกัดของเวลาในจักรวาล 1. การจำลองทางทฤษฎีของเดวิด ดอยช์ นักฟิสิกส์ชื่อดังเดวิด ดอยช์เสนอว่า ปฏิทรรศน์ของลูปเวลาอาจแก้ไขได้ด้วยทฤษฎีโลกหลายใบ Multiverse กล่าวคือ เมื่อคุณย้อนเวลากลับไปแก้ไขอดีต คุณไม่ได้แก้ไขอดีตของจักรวาลเดิม แต่คุณกำลังแยกสาขาจักรวาลใหม่ออกไป ซึ่งหมายความว่าการกระทำของคุณจะไม่ส่งผลต่อความเป็นจริงของจักรวาลที่คุณจากมาแต่แรก 2. ลูปเวลาในระดับอนุภาค Quantum Time Loop ในห้องทดลอง นักฟิสิกส์เคยประสบความสำเร็จในการจำลองวงจรเวลาขนาดเล็กในระดับอนุภาค โฟตอน โดยการส่งโฟตอนเข้าไปในรูหนอนเชิงควอนตัมจำลอง และพบว่าอนุภาคเหล่านั้นกลับมาสู่จุดเดิมได้ โดยไม่ก่อให้เกิดปฏิทรรศน์ใด ๆ ซึ่งสอดคล้องกับหลักการสอดคล้องในตัวเองของโนวิคอฟ 3. ความแตกต่างจากการเดินทางข้ามเวลา Difference from time travel การเดินทางข้ามเวลาทั่วไป คือการไปสู่จุดที่แตกต่างในอดีตหรืออนาคต แต่ลูปเวลาคือการกลับไปสู่ช่วงเวลาเริ่มต้นเดิมซ้ำๆอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ทำให้ผู้ที่ติดอยู่ในลูปมีโอกาสเรียนรู้และแก้ไขพฤติกรรมของตัวเองได้จนกว่าจะสมบูรณ์แบบ หรือหาทางออกจากวงจรนั้นได้ ดังนั้นคำตอบสุดท้ายแบบชัดเจนและละเอียดที่สุดก็คือ ทฤษฎีลูปเวลาคือแนวคิดทางทฤษฎีที่เสนอว่าการบิดงอของอวกาศเวลา เช่น ในรูหนอนหรือใกล้หลุมดำ สามารถสร้างวงจรที่เรียกว่า เส้นทางเวลาปิด CTC ซึ่งอนุญาตให้บุคคลสามารถเดินทางกลับมายังช่วงเวลาเริ่มต้นของตัวเองได้ อย่างไรก็ตาม การที่จะเกิดลูปเวลาที่วนซ้ำในรูปแบบที่เราเห็นในภาพยนตร์ ยังคงเป็นเรื่องที่ท้าทายกฎทางฟิสิกส์พื้นฐาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกฎเอนโทรปีและกฎการปกป้องเวลา ที่อาจป้องกันไม่ให้เกิดวงจรเวลาที่ขัดแย้งกันอย่างสมบูรณ์ แต่แนวคิดนี้ช่วยให้นักฟิสิกส์เข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า ขีดจำกัดและลักษณะของเวลาในจักรวาลของเราทำงานครับ เราได้เดินทางผ่านความรู้ที่ซับซ้อนมาด้วยกันอีกครั้ง ทุกสิ่งในโลกนี้มีความเป็นไปได้เสมอ สรุป ทฤษฎีลูปเวลาอิงจากแนวคิด CTC ในสัมพัทธภาพทั่วไป ซึ่งเป็นเส้นทางที่นำกลับมาสู่ช่วงเวลาเดิม แต่ถูกจำกัดด้วยหลักการสอดคล้องในตัวเองของโนวิคอฟเพื่อป้องกันปฏิทรรศน์ และเป็นแนวคิดที่ท้าทายกฎเอนโทรปี แล้วคุณล่ะครับ ถ้าคุณติดอยู่ในลูปเวลา โดยที่คุณยังมีความทรงจำอยู่ คุณจะใช้เวลานั้นเพื่อเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือพยายามหาทางออกจากวงจรนั้นก่อน ลองคอมเมนต์มาแชร์ความคิดเห็นกันหน่อยนะครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวทฤษฎีวิทยาศาสตร์ที่เปิดมุมมองใหม่ๆ และทำให้อะดรีนาลีนสูบฉีดแบบนี้ เจอกันคลิปหน้าครับ ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวสุดว้าวอีกเพียบแบบนี้ กดติดตามช่อง Why Theory Studio ไว้ได้เลยนะครับ